ฟังด่วนครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องด่วนมีรายงานด่วนออกมาอีกแล้วกลางวันแสกแสกครับปรากฏว่ามีการตรวจพบโดนขเขมนบินล้ำดินแดนไทยเนี่ยกว่า120ลำ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลโคโราชร้อเอ็ดและก็ยังรวมไปถึงทหารคขมเรครับตอนนี้เริ่มจะรุกค,คืบเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงของไทยเราที่ถามปฏิบัติการครับพยายามที่จะเข้ามาลื้อลวดหนามและฝ่าดง ตรงบริเวณที่เราเนี่ยจัดสรรพืน้นที่ใหม่ในการกั้นเขตแดนแต่ว่าก็โดนทานไทยเรานั้นตอบโต้สวนกลับถึงขั้นล่าถอยออกไปในทันทีโดยเราจะมาเล่ากันแบบนี้ก่อนครับกับกองทัพโบกที่มีรายงานล่าสุดออกมาในเรื่องของแถลงการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามีรายละเอียดชัดเจนจริง,รง,รงๆแต่ว่าสารการโดยรวมเนี่ยมันดูเดือดและก็ร้อนแรงมากกว่านั้นอีกคือในการแถลงของรัฐบาลน,นั้นอาจจะเป็นทางการเกินไปแต่ผมเชื่อว่าในบริเวณตามแนวชายแดนเนี่ยบริเวณถาาดีมันของไทยเรา มันคงจะยังคงมีการเฝ้าระวังและก็ตึงเรียดกันอยู่แบบนี้สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ครับก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเรานั้นได้ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดน ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์อุบลราชธานีโคราชและก็ร้อยเอ็ดจำนวนทั้งหมดเนี่ย94าลำและในพื้นที่ตําแนวชายแดนครับ5พื้นที่ด้วยกันจำนวน25-30าถึงบลำบินเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยเราและยังตรวจพบความเคลื่อนไหวของฐานกัมพูชาพยายามที่จะเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีเพลงบริเวณฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรารวมไปถึงพยายามที่จะฝ่าลวดหนามเข้ามาซึ่งฝ่ายทหารไทยเราครับก็ได้ดาเนินการปฏิบัติตา,ตามกฎการบัตะถ้าเกิดทหารเข้ามาปั๊บเนี่ยเรา ก็ต้องสวนเลยก็ไล่ไปจนออกจากพื้นที่ดินแดนของไทยเราซึ่งก็เป็นนานกบ,บูชาเลยครับที่ต้องล่าถอยออกไปจากพื้นที่โดยทันทีและปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีการประทะแต่ว่าฝ่ายเราก็จะคงตึงกําลังบริเวณพื้นที่ที่มีความเครียดสูงอยู่ในเขตอเิปไตยของไทยเราซึ่งก็ยังได้มีการเตรียมความพร้อมครับรวมไปถึงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงกฎของการประชุม GBC ที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของทุนระเบิดครับตอนนี้ ก็มีการจัดชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดหรือว่าชุด EOD เข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่เพื่อที่จะทำลายระเบิดทุ่นระเบิดของเขมรที่ยังตกค้างก็ได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับทั้งหมด269พื้นที่รอการตรวจสอบอีกประมาณ43พื้นที่แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยรอทำลาย9พื้นที่ก็เน้นย้ำให้ชาวไทยเราทรุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าพบเห็นต้องรีบแจ้ง ทางหน่วยงานทันทีเพื่อดำการเข้าตรวจสอบต่อไปนี่คือสารการตามแนวชายแดนล่าสุดเลยครับที่มีการอัปเดตออกมาจากทางฝากฝั่งกองทัพบ,บกซึ่งตอนนี้เราจะไปหาข้อมูลจากแนวหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงมากเท่าไหร่เนื่องจากเขามีการพูดถึงออกมาแล้วว่า อึดอัดครับแนวหน้าอึดอัดตอนนี้เพราะโดนเขมเมนนั้นมันส่องหัวเราอยู่ทุกวันคือตอนนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าดังฝ้าฝั่งของเขมเมนเขาไม่ได้ยอมรับข้อตกลงอะไรเลยคือมีการละเมิอดอยู่บ่อยครั้งไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งพอหยุดยิงปับ๊บกลายเป็นโดที่มาก่อกวนเราโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนในฐานที่มั่นของไทยเรา แต่ว่าแมตชพรอบที่2ก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเราก็มีการตอบโตู้เหมือนกันนะัมพูชามาแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นมาแบบโดนเราก็ไปแบบโดนซึ่งโดนเนี่ยราอดจ,จะน้อยกว่าทั้งฝั่งของเขมรแต่ก็มีการเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้แต่ในส่วนของยุทธวิธีในส่วนของการป้องก,กันแนวชายแดนเนี่ย เราก็ถือว่ายึดมั่นที่หลักฐานที่มั่นของเราไว้ได้โดยเฉพาะการวางรวดหนามหีเปลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยว่า,ขาเขมรจะมาลุกล้ําจะมาเดินเข้าเดินออกในดินแดนของไทยเราเนี่ยไม่ได้อีกแล้วเพราะเรามีการตึงกําลังมีการวางฐานปฏิบัติการไว้ตรงส่วนนั้นด้วยโดยเฉพาะล่าสุดครับที่ทางฟาขวางเขมรน,นั้นได้นําคณะผู้ตรวจการชั่วคราวหรือว่า IOT เป็นผู้แทนคณะอาเซียนทั้ง7ประเทศนะครับลงบนที่ บริเวณตรงข้ามจุดที่ทหารไทยเราวางยางรถยนต์และก็ลวดหนามหีเพลงที่จุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดส,สก้ลและมีรายงานออกมาล่าสุดว่ามีชาวบ้านคำเหมนครับที่ถูกทหารกัมพูชาเกณฑ์มานะ,สะแสดงละครบีบน้ําตาร้องไห้วิงวอนขอให้ไทยเราเนี่ยเปิดจุดผ่านแดนบ้านหนองจางซึ่งก็มีการอ้างว่าชาวบ้านในคำเหมนนั้นเดือดร้อนอย่างหนักเพราะทหารไทยปิดกั้นทางข้ามหมู่บ้านและก็พยายามลุกล้ำดินแดนกัมพูชาระหว่างคณะผู้ตรวจการชั่วคราวเข้ามาสังเกตการในพื้นที่คือร้องไห้ กันแบบประนาวเลยนะครับร้องไห้บอกว่าเฮ้ยฉันข้ามไปแดนไทยไม่ได้แต่ว่าจะข้ามมาได้ยังไงครับมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งผมเห็นอยู่นะ หลักหมุดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นชัดเจนแล้วเขาเหมรงจะมาบอกว่าเป็นบืทีของเขาได้ยังไงโดยคณะทูตจากอาเซียนเนี่ยก็มีทั้งบรูไนอินโดลาวเมียนมามาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามซึ่งก็เป็นรายงานจากสื่อกัมพูชาเองแต่ว่าในฝั่งเขาเนี่ยจะรายงานแบวบว่าจังหวัดบันเตียเมินเจยบอกว่าชาวบ้านของเขานั้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดหลังจากทันไทยของเราลุกล้ำเข้ามาตั้งลวดหนามยึดที่ดินและก็บ้านเรือนของพวกเขาในบนทีกัมพูชาและก็บอกว่าชาวบ้านกัมพูชารายนี้ อาศัยอยู่ในที่นี่เนี่ยเกือบ40ปีแล้วและไม่มีที่อื่นอยู่เลยและสื่อของเขมรก็ยังบอกว่าการที่ไทยเราทําแบบนี้ครับมันสร้างความตึงเครียดในชุมชนและก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนหนุนกองทัพเต็มที่นะกับการที่เราจะปักหลักดินแดนเขตดินแดนของไทยเราเอาไว้แบบนี้เพราะ ตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อ50,000เนี่ยเราไม่ได้ยอมรับแผนที่ของเขมนเลยครับที่มี1ต่อ2องแสนถ้าเกิด1ต่อ50,000เนี่ยพื้นที่เขตดินแดนเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ซึ่งเราปล่อยมานานมากนะครับสิบยี่ปีก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นดูเห็นใจเมนนะ เหมือนทางรัฐบาลไทยเราหลายยุคหลายสมัยเนี่ยก็มีการปล่อยผ่านออกมาแต่ว่าพอปล่อยเข้าเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นกองทัพหุนเซนครับไม่ยอมพยายามลุกล้ำพยายามลุกคืบแต่สุดท้ายเราไม่ยอมเหมือนกันเราก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการและใช้ไม้แข็งกันบ้างนะครับใช้ไม้อ่อนกันเยอะแล้วเนี่ยเรามาใช้ไม้แข็งกลายเป็นว่าโอ้โหต้องดนึงกับสร้างขาวบิดเบือนออกมาเลยอย่างที่ผมบอกหละคือหมุดมันมี หมุดกรุงสยามของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเลยแล้วเราไม่ได้มีการลุกล้ําแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นฝั่งของอเมนที่ลุกล้ําเข้ามาแล้วก็มาบอกว่าที่นี่เนี่ยฉันอยู่มานานฉันอยู่มาตั้งแต่รุ่นไหนก็ไม่รู้หลักฐานมันโดนโทษทูดเองเขาก็เห็นนะคือขมนมีการพาทูดลงไปดูดยบ้าเนี่ยหมุดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นตรงดินแดนของไทยเราจริงๆนะครับเราไม่ได้ไปถึงหมุดด้วยซ้ําก็น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องแหละที่ทำให้ทูดนันตาสว่างว่าขมนเฮ้ย คุณปลอมหรือเปล่าเนี่ยคุณมีการเกณฑ์คุณมาแล้วคุณมีการบอกว่านี่เป็นในเดนของคุณที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอีกเรื่องหนึ่งครับคือเราต้องไม่ปล่อยผ่านเกี่ยวกับเรื่องของขมเมรที่ลุกล้ําเข้ามาแดนไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพทางทหารหรือว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยเราต้องห้ามให้เข้ามาเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วตั้งโรครากตั้งในฐานประมาณ40-50ปีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไปขึ้นวิธีศารลูกนะศาลเขาก็อาจจะมีการตัดสินออกมาได้เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไประท้วงตั้งแต่20 20ปีแรกมาบประทวง4ี่สปีแรกเนี่ยมันก็ไม่ทันลแล้วแสดงว่าคุณยอมรับไกล ว่าไม่ใช่พื้นที่ของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกับขอพิพิหารเลยนะครับที่เราไม่มีการประท้วงเลยตลอด30-40ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเราไปประท้วงปับ๊บศาลเขาไม่เชื่อในเวทีโลกเขาไม่เชื่อนะครับเราก็ต้องไม่ปล่อยผ่านรอบนี้เอาให้เด็ดขาดไปเลยเชื่อว่าทั้งทูตและก็เวทีโลกนั้นเขาจะเห็นหมุดที่ปักหลักอยู่ตรงนั้นเอาเรามาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพบ,บกออกมาเปิดเผยอีกแล้วนะครับที่จับชาวคขมเมนลักลอบเข้าประเทศไทย หลังจากที่มีการสู้รบกันเนี่ยรวมแล้ว150รายการที่เขาลักลอบเข้ามาแบบนี้ครับเหตุผลเพราะว่าไรางานและก็ขาดแคลนรายได้ในประเทศโดยก็มีรายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับในเรื่องของชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาเมืองไทยของเราอย่างผิดกฎหมายแบบต่อเนื่องหลังจากมีการหยุดสู้รบตามแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ตลอดแนวชายแดนของไทยเราก็ยังคงมาตรการเข้มรักษาความมั่นคงในพื้นที่แต่ก็ยังพบและจับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายสัญชาติกัมพูชาได้อย่างต่อเน เนื่องเลยนะครับไม่ได้มีหมดไม่ได้มีหยดโดยเฉพาะในบื้นที่กองทัพภาคที่1ครับตรงบริเวณด่านสากแก้วตกปอยเปรเนี่ยซึ่งตั้งแต่เกิดการสู้รบจนถึงปัจจุบันครับก,ก็สามารถจับกลุ่มชาวคอมมนต์ได้ทั้งหมดเนี่ยสาครั้งรวมๆแล้ว158คน ก็มีทั้งอำเภอรัญญประเทศครับ23ครั้งผู้ต้องหาเนี่ย1น2อคนอำเภอตาพระยาครับ7ครั้งผู้ต้องหา26คนอำเภอวัฒนานาครเนี่ยหครั้งผู้ต้องหา5คนอำเภอโคกสูง1ครั้งครับผู้ต้องหา6และก็อำเภอคลองหา3ครั้งผู้ต้องหา9คนที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะกิจอรัญญประเทศนั้นก็ร่วมกับกองรถอาหารพราน จับกลุ่มชาวเขเมรอีก10คนในพื้นที่บ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอําเภอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับและก่อนหน้านั้นไม่ถึง24ชั่วโมงนะก็เพิกจับได้อีก46คนที่อําเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนี่แหละครับมันก็เป็นสิ่งนี่การันตีนะเพราะว่าเรามีการสอบสวนทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดเลยพูดเป็นเสียเดียวกันหมดนะครับว่า หลังจากเดินทางกลับคามรแล้วไม่มีงานทำจึงได้หาทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งผ่านจ้องทางผิดกฎหมายอันนี้ผมว่ามันสะท้อนเสียงจากเจ้าคามรเยอะนะ ว่าการกลับไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทําไม่มีข้าวกินอดอยากต้องดันโดนฝ่าเสี่ยงชีวิตกับทั้งระเบิดกับทั้งการถูกจับเพื่อเข้ามาหางานในประเทศไทยของเราแต่ทางกองทัพทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็มีการลาดตระเวนและก็ป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่ชาวบ้านเท่านั้นนะแต่ก็ยังมีสายลับต่างๆนานานะที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาในประเทศไทยของเราอีกก็ได้ก็ถือว่าต้องช่วยกันนะครับทั้งประชาชนไทยเราพี่น้องไทยเราและก็ ให้กำลังใจพี่น้องทหารทุกนายด้วยที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดนรวมถึงแนวหน้าแนวหลังแนวซับพอร์ตต่างๆนานาซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่เราติดตามเฝ้าระวังกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกของการปะทะจนถึงวันนี้สุดท้ายครับอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องชาวไทยของเราที่อยู่บริเวณตามแนวชายแดนและก็พี่น้องทหารไทยทุกนายที่ร่วมปักหลัก เฝ้าอธิปไตยของไทยเราในบริเวณพื้นที่การประทะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายาย่ยมันได้เมียนกันนึกเคลื่อนเปียนมันได้เมียนกันนึด,นนนด,นนนดจองาบ,ออบานตึดได้หรือเปล่าบ่อโอนสมไปตามร้อยมิลลิเมตรให้โย่ก็ เรียยยเทีย่้งก็มันอาัดบองติดใจบบยงมมืมีแม่ดเียตัวบองบองมูลนิสิตจุเลยบ้านเราตันตรีมโนตามน้องเล่บานโอนเต้ารื่อไปจอบเฮ้ยยิงทายโนตาวเล่นขน้ตุกอัปลานี่เยี่ยมบอลตายิ่งคยอามูยูไปตอมงก์ก่ะจับตือก็คือหลังก็คุยกันกับหัวหน้าทางนู้นก็ตามพิธีกันคือเก้าโมงเช้าเพื่กันกก็อย่างที่บอกอ่ะทางเขาอ่ะตมไม่อยากทุจลานฝ่เราเต่ก็ต้องจว่า เป็เนพี่ก็เถอะเขาก็ไม่อยากลุกลานแม,ม้แต่ยมินเดียวแต่เขาก็ไม่อยากนี่คือต่างคนต่างก็เนี่ยของตัวเองครับไม่ไม่สะสมก,กันเจิดต่างอย่างที่เรารู้นะครับตามข้อตกลงที่มูประมาณนี้ไงเออดีจะใครชารื้อคนไทยกันบมาไทยกันบัาไทยจะยืมใบมีอไปนั่นจำนีไอชูเกดิตเกดิตตาบูนะตาบูโมบี